อาณาจักรไฟฟ้าย่าอุไรวรรณอยู่ข้างสะใภ้ไม่ใช่ลูก ไม่โกรธลูกเรื่องสมบัติ เห็นดีเห็นงาม แม้สมบัติของลูกไม่ตกถึงแม่ อาณาจักรการไฟฟ้าคุณย่าอุไรวรรณยกสะใภ้ใหญ่ชมพู่อารยา เป็นที่หนึ่ง รู้ความจริงเต็มอก ขออยู่เคียงข้าง อีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่น่ารักและอบอุ่นสำหรับครอบครัวของซุปตาสาวแห่งเมืองไทย อย่างชมพู่อารยา และสามีไฮโซหนุ่มชื่อดังน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ซึ่งเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ผ่านโซเชียลอย่างก่อนหน้านี้พ่อน็อตได้โพสต์อินสตาแกรมชวนลุ้นลูกคนที่ 4 โดยพ่อน็อตโพสต์ภาพ รวมเฟรมลูกๆทั้ง 3 คน พร้อมข้อความอ้อนแม่สมว่าเพิ่มอีกสักคนก็ตั้งทีมฟุตซอลได้แล้ว แม่สมได้คอมเมนต์ทันทีว่าพอค่ะ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ เชียร์ให้มีอีกคน และพบว่าทางด้านคุณย่าอุไรวรรณ หานอุดมสุข ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ครอบครัวอบอุ่นครับอีกด้วย ร้อนฉ่าวงการบันเทิงในขณะนี้สำหรับคำใบ้สามีนางเอกดังแอบมีบ้านเล็ก ถึงขั้นส่งคนไปคอยรับส่ง ซึ่งหากพูดไปต้องรู้จักอย่างแน่นอน โดยคำใบ้คือเอียงซ้าย พร้อมแฮชแท็กหนาวแสงนีออน ซึ่งงานนี้ทำให้หลายๆ คนต่างเดากันว่าเป็นคู่รักหมื่นล้าน ชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตและต้องบอกเลยว่า ชาวเน็ตหลายคนรุ้น ขอให้เรื่องดังกล่าวไม่ใช่ความจริง ขอให้เป็นการเดามั่วๆของชาวเน็ต เพราะหลายๆ คนก็ไม่เชื่อที่ทางด้านน็อตวิสรุตจะเป็นคนเจ้าชู้ อีกทั้งน็อตวิสรุตชมพู่อารยา เป็นคู่ที่น่ารักมากๆ ล่าสุดทางด้านคุณแม่อุไรวรรณ หานอุดมสุข ซึ่งเป็นคุณแม่ของน็อตวิสรุตโผล่กลางไอจีลูกชายหลังมีข่าวลือชมพู่น็อตที่ได้ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรก ที่คุณแม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวในไอจีลูกชายเป็นครั้งแรก หลังเกิดเรื่องราวดราม่าและล่าสุดเราได้เห็นโพสต์เป็นการพูดถึงอย่างมากที่แชร์กันอย่างแพร่หลายสำหรับเรื่องของสมบัติหมื่นล้าน ที่ทางด้านสามีสุดหล่ออย่างหนุ่มน็อตได้ยกให้ภรรยาสาวคนสวยอย่างชมพู่อารยาทั้งหมด โดยไม่ได้มีการเขียนพินัยกรรม ยกให้ทางด้านคุณแม่หรือครอบครัวแต่อย่างใด แต่ดูแล้วคุณแม่อุไรวรรณคงไม่มีปัญหา เพราะสาวชมพู่นั้นถือเป็นสะใภ้เบอร์หนึ่งของบ้าน แถมเป็นที่รักของคุณแม่จริงๆค่ะ ยกให้เป็นคู่แม่ย่ากับสะใภ้เบอร์หนึ่งของวงการบันเทิงไทยเลยค่ะ